สวัสดีครับ พบกับผมสองภูผาพาลุยสวนนะครับผมมาอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ อยู่กับสวนกล้วยสายพันธุ์หอมปทุมคือกันนะครับผม พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ภูผารายงานตัวนะครับผม เอ่อ เปิดน้ำใส่กล้วยครับผม เปิดน้ำใส่กล้วย อ่า เล่งความตึงครับผม อ่าให้ไงให้เงา ให้ปังๆครับผม อ่าแต่ว่าสูตรนี้ได้ผลนะครับ สูตรปุ๋ย สูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ครับผม สูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ครับผม ถือว่าง่ายเง่าดีครับผม นี่คือบริอวยนะครับผมบริอวยเจ้าของ อ่ารูปพ้นจริงครับผม ตามที่ได้ปลูกมา เป็นกล้วยช่วงหน้าแล้งครับผม ช่วงจะเข้าเดือนเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อยู่กับสวนกล้วยสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม อ่า ง่ายเง่า แม่ค้าเพิ่นเห็นนี่เพิ่นตื่นเลยนะครับผม แม่ค้าขายแพง ผมก็จะเอาไป อ่าส่งเพิ่นอยู่ครับผม เป็นสูตรปุ๋ย สิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับผม สูตรปุ๋ยสี่เอ่อสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ครับผม อ่า ง่ายๆดีนะครับผม อ่า ใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับผม ใส่ยี่ห้อก็ได้ไอ้ก็ได้ครับผม อ่าบ่ว่าจะเป็น อ่า อ่าในเรื่องการตลาดเนาะ สูตรปุ๋ย เพียงแต่ว่าเราเลือกสูตร นะครับผม เลือกสูตรมองหา อ่า เอ่อ มองหาสรรพคุณของปุ๋ยนะครับเนาะ ให้ได้ใหญ่ได้ยาวได้อ่าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อ่าเฮาก็มาเล่งเป็นปุ๋ยหมากครับผม เป็นปุ๋ยหมาก อ่าก้อนหน้านี้ก้อนหน้านี้อยู่ในช่วง อ่าเดือนสองเดือนสามเดือน ขึ้นมาหา หาเดือนนี้ ใส่เป็นปุ๋ยเอ่อเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เป็นสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับผมหน่วยกล้วยมีตำหนิครับผม ผมก็บ่รู้ว่าอิหยังกัดมันนะครับนี่ สิเป็นกระรอกหรือเป็นหนูหรือเป็นหยังก็บ่รู้นะครับนี่หรือจะเป็นนกบ่ นี่ครับ เป็นห้อยจุดห้อยบินห้อย บากห้อยบินอยู่นะครับ โอ้บ่ไหวครับ ผลเสียอีดีครับ นี่ นี่นี่บ่ได้อันนั้นนะครับ ยางทั่วสวนยางทั่วสวนอยู่ เอ่อ ก็บ่ได้เบิ่งปีครับผม เบิ่งเบิ่งบ่ ทั่วปานใดนะครับ นี่ ปียาว ผมก็จะตัดลงแล้วนี่ ตัดให้เหลืออยู่สามขอพอ สามขอของปีนะครับผม ยางทั่วแปลงอยู่ก็บ่เห็น ฮะ กำลังเปิดน้ำใส่ครับผม แต่ว่าหน้าดินแห้งเคอคือเก่า แต่ว่าถ้าสูบน้ำขึ้นใส่นี่ ก็จะดีอยู่ครับผม เพราะว่าน้ำห้วยก็ลดนะครับผม น้ำห้วยก็ลดอันนี้ได้สูบซัมเมอร์ขึ้นเอา ซัมเมอร์ขนาดสองนิ้ว ดูจากห้วยขึ้นมานะครับผมเป็นห้วยลำคลองนี่แหละครับผม มื้อนี้ก็ได้มาค้ำกล้วยครับผม ลองมาค้ำกล้วยมีเวลามาค้ำกล้วยก่อน ทั้งค้ำกล้วยทั้งไม้กล้วยครับผม เพราะว่าผมก็ เฮ็ดผู้เดียวในสวนนะครับผม เฮ็ดอยู่ผู้เดียวในสวน เราต้องมีความขยันนะครับผม ปลูกกล้วย บ่ขยันบ่ได้เงินครับผม โอ้ ปลูกกล้วยเฮา เอา มันเพียรดีๆครับผม เป็นกำลังใจให้ ทุกๆช่องนะครับผมทุกๆช่อง ทุกๆสวนครับผม ที่ท่านได้เข้ามาส่องมาเบิง สวนครับผม สวนของผมนี่ อ่าสวนน้องไม้ครับผม เป็นสวนน้องไม้ ได้ริเริ่ม ทำในช่วงหน้าแล้งมั้งครับผม เป็นจังไดเนาะครับเนาะเป็นจังได แต่ละเครือแต่ละหวีครับผม พ่อพานบ่ครับผม กำลังสอหาความรู้ เพิ่มเติมครับผม ทางสวนอาจจะเบ้าบ่เก่งเนาะครับผม เบ้าบ่เก่งแต่ว่า อยากขวาอยาก หาความรู้ เพิ่มเติมครับผม ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมนะครับผม ที่กำลังเบิ่ง โอ้เว้าไรกับเมื่อยแล้วครับผม เว้าไรกับเมื่อยยัง อยู่นี่เอา โอ้เอาเดี๋ยวรอติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวก็จะได้ตัดลงเอาละ รอติดตามมันครับผม แต่ละเครือแต่ละวิ อ่ามันเป็น อ่าตามที่ผม ได้เว้าไว้ป่ะ แต่ละเครือแต่ละหวีนะครับเนาะความ แตกต่าง อ่า ความแตกต่างความใหญ่ความยาวเนาะ ความตึง นี่ นี่ผมบริวาโพดนะครับเด้อเบิ่งแต่ละเครือแต่ละวี ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยครบแล้วครับผม เดี๋ยวตลอดตัดเครือ ลง เดี๋ยวจะได้ขายนอน้ำมันอยู่ครับผมนี่ จะได้ตัดอัน ตัดเครือแล้วขายนอ ช่วงหนาแรงครับผม เอ่อช่วงนี้ทางสวนก็รับออเดอร์ไว้สักก่อนนะครับเด้อ รับออเดอร์ไว้สักก่อนครับผม แล้วผมก็ เอ่อ ให้ได้นอหลายๆแล้วผมก็จะทำการขุด นะครับผม ทำการขุดให้ลูกค้า อ่า ช่วงหน้าแรงครับผม อ่าถือว่า เอ่อบืนกันไปครับผม อืม แดดก็แดดค่าค่าครับนี่ แดดจ้าเลยนี่เอา เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงสำนี้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับ เอ่อสวัสดี ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผม ที่เขามารับชมทางช่องนะครับผมทางภูผาพาลุยสวน ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดติดตามไว้นำนะครับเด้อสวัสดีครับ